อาจจะมีพลังงานบางอย่างนะคะที่ดึงดูดให้คุณมาเจอคลิปนี้ มาดูค่ะว่า ทำไมคุณต้องมาเจอคลิปนี้นะคะถ้ามาคุณถ้าคุณมาเจอคลิปนี้แล้วนะคะจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตคุณหลังจากนี้เป็นต้นไปนะคะอ่ะมาดูกัน ใบแรก โอ้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดาบอกแล้วว่าคุณมาถูกทาง ทางที่คุณทำอยู่ขอให้ไปต่อนะคะบอกเลยว่ามาถูกทางค่ะนะการเงินจะดีขึ้นการงานจะดีขึ้นอย่าเพิ่งท้อนะสิ่งที่คุณทำอยู่นะคะ อะไรอีกนะ หนี้สินทุเลาเบาบางลงนะคะใครมีหนี้สินเรื่องบ้านนะคะเรื่องที่ดินอสังหาหรือเรื่องรถหรือหนี้สินใดๆนะคะ บอกแล้วว่าเดี๋ยวจะดีขึ้นนะคะอย่างที่บอกว่า มาถูกทางมาดีแล้วทางมาดีแล้ว อะไรที่หนักอยู่ภาระอะไรที่แบกอยู่จะทุเลาเบาบางลงโอ้ถือว่าเป็นพลังงานที่ดีมากค่ะอะไรอีกนะคะ เจริญก้าวหน้าโอ้โห คนที่มาเจอคลิปนี้ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญค่ะคุณก้าวต่อนะ ก้าวต่อนะคะไปเลยนะคะทุกอย่างกำลังจะดีขึ้นอ่ะใบที่สามนะคะทุกอย่างกำลังจะดีขึ้นความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานธุรกิจเจริญเติบโตอะไรอีกอ่ะมาดูกันนะคะชื่อเสียงโด่งดังโอ้โห อาจจะมีบางคนนะคะที่กำลังเริ่มต้นสร้างตัวตนนะคะบอกแล้วว่ามาถูกทางอย่าเพิ่งท้อขอให้ทำต่อนะคะคุณต้องตั้งใจถ้าคุณไม่ทำไม่มีทางได้นะคะนี่คือการลงมือทำเลยนะคะอะไรอีกนะคะ เศรษฐีโอ้โหคนลุก ถ้าใครคิดว่างมงายเลื่อนผ่านนะคะ แต่นี่เป็นพลังงานที่บอกเลยว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่คุณจะมาเจอคลิปนี้ นะคะพลังงานเศรษฐีขึ้นมาเศรษฐีนี่หมายถึงว่าขึ้นอยู่ตามฐานบุญของแต่ละคนนะคะใครที่เชื่อว่าตัวเองสร้างบุญสร้างกุศลนะคะบุญหนุนนำให้คุณเป็นเศรษฐีเศรษฐีของแต่ละคนไม่เท่ากันบางคนอาจจะแค่เงินหมื่นบางคนอาจจะแค่เงินแสนบางคนอาจจะเป็นล้านเป็นสิบล้านร้อยล้านพันล้านแล้วแต่แล้วแต่บุญวาสนาฐานบุญของแต่ละคนไม่เหมือนกันความสุขของแต่ละคนไม่เหมือนกันการรวยความรวยความเป็นเศรษฐีของแต่ละคนไม่เหมือนกันค่ะอะไรอีกนะคะมาดูกันตัดขาดนะคะสิ่งที่ไม่ดีคนที่ไม่ดีอะไรที่ไม่ดีนะคะ ออกจากชีวิตคุณไปแล้วนะคะหลังจากนี้นะโอ้โห ขอดูอีก เทพเทวดาประจำตัวปกปักรักษาคุ้มครองอย่าลืมสวดมนต์นะคะมนต์บทหนึ่งที่มีอยากจะแนะนำคือแต่ละคนแต่ละวันนะคะจะมีคาถาบูชาเทวดาประจำตัวนะคะ search ใน Google ได้เลยนะคะว่าบูคาถาบูชาเทวดาประจำตัวของของแต่ละวันนะคะจะเป็นบทใดบ้างก็แต่ละคนเข้าไปดูได้แล้วก็ขอให้สวดทุกวันเป็นการสร้างบารมีเป็นการเสริมให้เทวดาประจำตัวมีบารมีช่วยเหลือเรานะคะนี้ท่านปกปักรักษาคุ้มครองอยู่ทุกคนมีเทวดาประจำตัวนะคะอะไรอีกการเดินทาง จะสร้างเงินให้คุณจะสร้างจะมีความโชคดีจากจากการเดินทางอาจจะได้เสี่ยงลอตเตอรี่นะคะลองเสี่ยงดูนะอาจจะได้โชคอาจจะได้ข่าวดีไม่เฉพาะเรื่องลอตเตอรี่ไม่ไม่เฉพาะเรื่องโชคอาจจะได้งานจากการเดินทางอาจจะได้ข่าวดีจากการเดินทางนะคะโอ้โหอ่ะขออีกสักสองใบนะคะอะไรอีกที่จะเกิดขึ้นกับคุณหลังจากนี้เป็นเงินเป็นทองหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองโอ้โหทุกคนอ่ะขอพรไม่ใช่ความบังเอิญค่ะพรที่ขอได้ใครขออะไรไว้นะคะใครขออะไรไว้ขอเรื่องการเงินขอให้บรรเทาเรื่องหนี้สินใช่ไหมนะคะถ้าใช่บอกว่าใช่นะขอให้ได้รวยเป็นเศรษฐีใช่ไหมขอให้ชื่อเสียงโด่งดังขอให้การเงินการงานเจริญก้าวหน้านะคะขอให้ไปพบเจอเส้นทางที่ดีให้มีคนนำทางใช่ไหมนะคะถ้าถ้าถ้าใช่ก็คือตอบว่าใช่นะคะแล้วก็รับพลังงานนี้ไปใครที่เจอคลิปนี้นี่คือพลังงานมหาเศรษฐีเศรษฐีมหาเศรษฐีคุณเป็นเศรษฐีใจบุญนะคะบอกเลยว่าไม่มีความบังเอิญที่คุณจะมาเจอคลิปนี้แชร์ออกไปใครแชร์ขอให้เป็นพลังงานเศรษฐีเร็วๆวันขึ้นอยู่กับฐานบารมีของแต่ละคนแต่มี่เชื่อว่าคนที่มาเจอคลิปนี้ไม่มีความบังเอิญค่ะขอให้โชคดีนะคะ